ส่งต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะบรรยากาศสดๆนะคะในการประชุมร่วมรัฐสภานะคะจากกรุงเทพมหานครนะคะกับท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยวันนี้มีหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณากฎหมายเลือกตั้งนะคะแล้วก็การเปิดเวทีเสวนาการคุ้มครองผู้บริโภคและก็การเฝ้าระวังเรื่องของโรคฝีดาษวานรด้วยจะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะกลับมาเจอเจอกันในช่วงของรายการที่นี่มีรักนะคะเมื่อวันอังคารไม่ได้พูดคุยกันทราบว่าคุณหมอเนี่ยประชุมติดภารกิจยุ่งเลยทีเดียวนะคะอยากให้เล่าบรรยากาศให้ฟังค่ะเป็นยังไงบ้างคะในห่วงวันสองวันนี้
คือเป็นช่วงที่ทางรัฐสภาโดยท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี คิวในการที่จะต้อง เชิญประชุมสมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบท่านนะครับสสห้าร้อยสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยซึ่งจริงๆก็คือไม่จำนวนเต็มอาจจะมีขาดตกพร่องไปบ้างตามที่ทราบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มาพิจารณากฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพรบเลือกตั้งก็คิดว่าท่านที่สนใจติดตาม รายงานข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองก็คงได้ติดตามอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นจริงจังไม่ใช่เป็นประเด็นการเล่นการเมืองกันเนี่ยมันก็เป็นประเด็นเรื่องของการเลือกกรรมวิธีในการที่จะใช้บัตรกี่ใบ จะใช้
อืม
อะไรนะฮะ หารตัวหารสำหรับสสในส่วนที่เป็นบัญชีรายชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าจำนวนเอาร้อยหารหรือเอาห้าร้อยหารซึ่งจำได้ว่าเคยคุยให้คุณเล็กฟังเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
แต่ละ แต่ละวิธีเนี่ยก็จะมี ความเหมาะสมหรือว่ามีข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกันไป นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แน่นอนที่สุดถ้าในมุมมองของถ้าผมเป็นคนกลุ่มหนึ่งในรูปแบบหนึ่งผมก็อาจจะชอบวิธีหนึ่งซึ่งผมก็จะต้องพยายามทำให้วิธีนั้นประสบความสำเร็จให้ได้เพราะว่าถ้าวิธีนั้นประสบความสำเร็จผมก็จะได้เป็นผู้ชนะในอนาคตอะไรทำนองเนี้ย
อืม
มันก็จะเป็นการชิงไหวชิงพริบในบางส่วนเป็นเรื่องของการเมืองแต่ว่าในแง่มุมของการตัดสินในเวทีสภาก็จะต้องใช้คะแนนเสียงจากสภานะครับเป็นเสียงส่วนใหญ่ในการตัดสินซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะกำลังเดินหน้าไปนะครับ
ค่ะ อืม
ประเดี๋ยวก็คงจะค่อยๆให้ได้เห็นออกมาในแต่ละวันเพราะจริงๆแล้วท่านที่ติดตามการบ้านการเมืองแล้วแล้วติดตามทุกวันเนี่ยบางทีก็อาจจะรู้สึกว่า บางประเด็นก็ซ้ำๆแล้วก็ค่ายในการนำเสนอที่เป็นสื่อเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เรารู้สึก ครึ่งครึ่งเครียดคำว่าครึ่งขออึกงอง งูไม่โท ครึ่งแบบว่าคล้ายๆโกรธแบบว่าฉุนๆ เครียดก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่มีทางออกหรืออะไรยังไงซึ่งจริงแล้วเนี่ย เอ่อก็คงนำเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่า กรรมวิธีในการที่จะทำให้ กติกาของบ้านเมืองเนี่ยออกมาแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มันก็ รัฐสภาเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิธีที่สำคัญเพราะปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย ภาษีอากรของพี่น้องประชาชนถูกใช้ไปในเพื่อกิจการนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ เราก็ได้เห็นได้รู้ได้รับทราบกันอยู่แม้แต่ในส่วนของสวซึ่งปัจจุบันสองร้อยห้าสิบท่าน
อืม
มีที่มาจากการที่คสช.เรียกมาตรงๆสองร้อยห้า สองร้อยท่าน
ค่ะ
แล้วก็เรียกมาจากทางอ้อมจากบัญชี ที่มีสองร้อยคนที่เรียกกันเองมาจากทั่วประเทศหมื่นกว่าคนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มาเป็น คนเนี่ยก็ก็ถือว่า อย่างว่าแหละก็ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธการวิพากษ์วิจารณ์
อืม
หรือว่าอาจจะดูหมิ่นดูแคลนหรืออะไรไปแต่สำหรับผมก็คิดว่าในวันเวลาที่มีอยู่เนี่ยเราก็ทำงานให้เต็มที่ตามหน้าที่แล้วก็อำนาจที่กำหนดไว้ แล้วยิ่ง
ค่ะ
ใน รอบนี้เนี่ยนะครับคำว่ารอบนี้ก็คือรอบห้าปีนี้ที่ผมต้องทำหน้าที่รับผิดชอบ เมื่อเทียบกับรอบสามปีเมื่อปีห้าหนึ่งถึงห้าสี่เนี่ย รอบนี้เนี่ย เอ่อทั้งทั้ง ทั้งเข้มแล้วก็เครียดพอสมควร
ค่ะ
นะครับ แม้ว่าจะไปตกอยู่ในภาวะของโควิดอยู่ตั้งสองปีเศษๆหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ทำให้เราไม่มีงานกลับกลายเป็นยิ่งทำให้การประชุมทางออนไลน์การติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศเนี่ย คือเลยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมรับอยู่แล้วก็พยายามติดตามอยู่นะครับวันพฤหัส ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการจัด ขอโทษครับวันพุธที่ผ่านมานะครับก็มีการจัดสัมมนานะครับเสวนา
อืม
ที่มหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
มหกรรมวิจัยแห่งชาติจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์จัดโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติแล้วก็ มีเวที ให้คณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัด ของสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาไปจัดเวที เราก็ระดมส่วนที่ เป็นเรียกว่าเป็นแกนนำในกฎหมายและก็ภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
อืม
ทั้งหมดยี่สิบหกหน่วยงานนะคุณเล็กทราบไหมฮะ
ค่ะ ค่ะยี่สิบหก
หน่วยงานรัฐยี่สิบหกหน่วยงานมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
แต่ละหน่วยงานก็สร้างหลักสร้างเกณฑ์สร้างฐานซึ่งขึ้นมาอยู่ บน ระเบียบแล้วก็ ภาระหน้าที่ของตัวเอง โดยที่ ก็ระบุว่าเป็นการทำเพื่อ สร้างความเป็นธรรมให้กับภาคประชาชน
ค่ะ อืม
และสำคัญเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงที่ว่า แต่ละหน่วยงานนั้นเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ สร้าง กรอบเกณฑ์ขึ้นมาทำให้ บางครั้งหลายครั้งบ่อยครั้งมากครั้ง ก็ขาดการบูรณาการกัน
ค่ะ
นั่นจึงทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ทำให้การแก้ไขปัญหาเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆงั้นวันนี้เนี่ย
อืม
วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการ เสวนาเรื่องบนเส้นทางการปฏิรูประบบคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มาเสนอแนะดีๆทั้งนั้นแล้วก็ หลายคนหลายหน่วยงานก็ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าวันนี้เวลานี้เรามีสภาองค์กรของผู้บริโภค ที่ไม่ได้เป็นหน่วยงานรัฐแต่ใช้งบประมาณรัฐในการดำเนินการในการที่จะสร้างกลไกที่จะทำให้การคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งต้องถือว่าตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาหายใจจริงๆนอนตอนนอนก็หายใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ก็เรียกว่าตลอดลมหายใจของเราจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อสินค้าใช้บริการหรืออะไรต่ออะไร ดังนั้น มันก็เลยมีการคุ้มครองผู้บริโภคที่ยังไม่ครอบคลุม
อืมอืม
แล้วโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการ โฆษณาประชาสัมพันธ์การสื่อสารการตลาดยุคใหม่เนี่ย ทำให้การคุ้มครองผู้บริโภคตามไม่ทัน
ค่ะ
สถานการณ์ลดแลกแจกแถมหรือว่าเอ่อบอกว่าจะแถมอย่างนี้พอเอาจริงๆจะแถมแบบนี้
อืม
แล้วก็มีข้อแก้ก็อันนั้นก็เขาก็เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันถ้าถ้าพูดแค่คำว่ากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยมันก็เป็นวิทยาการหรือวิทยายุทธทางการตลาดในสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมามีเยอะแยะ เต็มไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมัยสี่สิบปีสมัยผมเด็กๆการตลาดถ้าเขาจะขายของให้ได้เขาใช้วิธีหยิบจานกระเบื้องมาแล้วก็พูดพูดพูดมาพูดไปเสร็จก็โยนจานกระเบื้องให้แตกให้เห็นต่อหน้า
อืม
คือสร้างความน่าสนใจ ทำลายสิ่งของที่อยู่ในมือแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโฆษณาชามกระเบื้องเลยนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับการขายชามขายอะไรแต่ว่าเอาชามกระเบื้องมาเป็นตัว
อืม อืม
สร้างเสียงสร้างอะไรที่ความรู้สึกแตกหัก แล้วก็ ทำให้ ผู้ชมเนี่ยเกิดความสนใจว่าเออเขาทำอะไรอะไรทำนองเนี้ย
อืมค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความแปลกประหลาด แบบสร้างวิธีคิดใหม่ๆ เท่านั้น มันกลับมาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มาด้วยเทคโนโลยีของการ สื่อสารผ่านทางออนไลน์หรือแม้กระทั่งอะไรไหมฮะเล็ก
ค่ะ
กล่องอะไรนะฮะกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม อ่า
อ่า
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มเนี่ยพอผมเห็นกล่องสุ่มผมก็นึกถึงอะไรนึกถึงสมัยก่อนเรามีไอ้ไอ้ไอ้พวกกล่องกดน่ะจำได้ไหมคุณเล็กเคยขายไหมไอ้กล่องกดน่ะ
ค่ะ ไม่เคยขายแต่
ที่ว่าเวลาเราไปซื้อมา
เคย ค่ะ
เออผมยังเคยขายเลยนะไปซื้อมาขาย
อ๋อ <chuckles> เคยไปกดค่ะเคยไปกด
ขายขายไปได้สักไม่ถึงครึ่งก็เอามาละไม่เอาละขี้เกียจขายมานั่งกดเอง
<laughs> อยากรู้ว่ามีอะไรอยากรู้ว่าได้อะไร
ซึ่งจริงๆมันจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะมันคนทำขายมันก็เข้าใจไงก็ก็เอาเศษพลาสติกทำเป็นรูปแหวนบ้างเป็นรูปแก้วบ้างเป็นอะไรต่ออะไรบ้างก็เอาไปทำแล้วก็มันก็ถูกๆเมื่อเทียบกับราคาเนี่ยก็กำไรเยอะแยะบานเบิกไป
อืม อืม อืม
งั้น ไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นเครื่องมือเรียกว่าอะไรนะ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเนี่ยมันมันเป็น
อืม
<laughs> นะมันเป็นคำพังเพยที่ที่
ค่ะ
ที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยแต่ทีนี้คนที่ฉลาดก็กลับกลายเป็นฉลาดแกมโกงไงโกงได้โกงเอา
ค่ะ อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่ง ใช้เทคโนโลยีออนไลน์ใช้อะไรต่ออะไรเนี่ย นะมันก็ทำให้เกิดการโฆษณา ซื้อสินค้าทีหนึ่งสามสี่พันบาทแต่คนเป็นหมื่นเป็นร้อยคนพันคนนี่ก็เป็นห้าล้านสิบล้านก็
อืม
สามารถทำกล่องสุ่มส่งขายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตลก
ค่ะอืม
ก็ยังไม่เข้าใจว่า เอ่อผู้คนไปให้ความสนใจในตัวบุคคลหรือว่าสร้างค่านิยมใหม่ๆออกมาแบบนั้นทั้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นการคุ้มครองผู้บริโภคที่มีผู้คนมองว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถไปควบคุมเรื่องนี้ได้ทัน
อืม
เพราะเรื่องนี้มันเกิดวูบมาแล้วก็วูบไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ
จะไปตามเยียวยาตามอะไรมันก็ไม่ได้เพราะในที่สุดเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาว่าเอ้า จะไปรอให้เขาไล่จับเนี่ยทำไมเอ่อทำไมไม่ตามจับซะตั้งแต่แรกก่อน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์นั่นก็คือว่า ใช้กลไกภาคประชาชนหรือผู้บริโภคนี่แหละเป็นกลไกหลักเลยในการล่อซื้อในการอะไรต่อมีอะไรทั้งหลายทั้งปวง
อืม
ก็จะทำให้คนเหล่านี้ไม่กล้าเอาสิ่งที่เป็นของลวงของปลอมเนี่ยมาขาย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการที่จะบอกให้รู้ว่ากลไกใน
ค่ะ
ยุคปัจจุบันเนี่ยมันคงเป็นกลไกที่จำเป็นจะต้อง ตอบสนองทันท่วงทีต่อความรวดเร็วทางเทคโนโลยี
ค่ะ
นะและสามารถที่จะ
ค่ะ
คือไม่ไม่พึ่งไม่หวังพึ่งกลไกรัฐเพราะว่ากลไกรัฐเขาใช้กฎหมายเนี่ย
อืม
ถ้าเขาจะใช้เร็วใช้แรง มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่เป็นธรรมดังนั้นก็จึงจำเป็นจะต้องเอ่อให้มีกลไกภาคประชาชนกลไกภาคองค์กรชุมชนมามีส่วนร่วมด้วยครับเลย
ค่ะ ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญและเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะตอนนี้พี่น้องประชาชนเจอเยอะนะคะ ที่ สินค้าไม่ตรงปกนี่ก็มีหรือว่าสั่งของมาแล้วเอ้ยไม่ตรงอย่างที่ต้องการนี่ก็มีเยอะแยะหมดเลยนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ก็คงฝากท่านผู้ฟังเอาไว้นะครับในประเด็นเหล่านี้
ค่ะ
เออเหลือแต่เพียงว่าช่องทางในการที่จะนำไปสู่การจัดการหรือว่านำไปสู่การป้องปรามหรือในในการ ติดตามให้เข้าถึงตัวคนที่กระทำความผิดอย่างเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งส่วนการซื้อขายสินค้าปกติแล้วได้รับผลหรือบริการที่มีปัญหาหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกลไก ที่หน่วยงานต่างๆหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยคงจะต้องมีความสังวรในการที่จะต้องเตรียมการรองรับเรื่องเหล่านี้ไว้เพื่อสร้างความเข้าใจ
ค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งแน่นอนมันก็มีต้นทุนเพิ่มมีอะไรเพิ่มคุณก็ว่าไปเพราะว่ามันก็จะทำสินค้าและบริการของความมีความระมัดระวังมีคุณภาพ
อืม อืม
มากขึ้นด้วย
ค่ะ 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 ความเป็นไปได้อีกส่วนนึงค่ะคุณหมอก็อย่างเรื่องของกรณี call center อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาแบบมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ในส่วนของการเฝ้าระวังตรงนี้ค่ะ มีการพูดคุยไหมกระทรวงหลักๆที่ดูแลในเรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ย เขาเขาได้มีการทำงานแล้วมีความคืบหน้าไปตรงไหนแม้อย่างสุพรรณบุรีของเราเนี่ยจะถูกแก๊ง call center เนี่ยหลอกลวงเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแบบนี้ค่ะ เห็นทาง
ที่อย่างนี้ครับคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันมีปัญหาที่ไม่สามารถตามจับตัวได้
อืม
เราจะเห็นเรื่องของ fake news ที่มาบนออนไลน์เป็นคลิปเป็น สื่ออะไรต่ออะไรก็ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ที่มีออกมาเนี่ย มันล้วนแล้วแต่อาศัยช่องทางที่เขาเรียกว่าเป็น ยู อาร์ แอล อ่านี่เป็นเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ละที่มาจากต่างประเทศโดยตรง
อืม
เห็นไหมครับแม้กระทั่ง คลิปที่มีอะไรที่มาล่วงเกิน สถาบันสูงสุดของเรา นะหรือว่าคนที่หนีไปต่างประเทศด้วยคดีนะฮะต่างๆทางด้านการเมืองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ไปใช้เครื่องมือเหล่านี้ทั้งหมดเลย ในการที่จะย้อนกลับมานะฮะสร้างความ
อืม
ปั่นป่วนหรือว่าสร้างปัญหาหรืออะไรก็จะมาชักชวนพรรคพวกเพื่อนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนั้นคนที่รู้เนี่ยก็ก็จะต้องเอ่อสามารถที่จะเข้าไปเอ่ออะไรนะฮะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่หน่วยงาน
อืม อืม
หน่วยงานกสทช.ถามเคยเรื่องเรื่องพวกนี้ก็ติดตามกันมาตั้งเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนหนึ่งทำอยู่แต่ว่าในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อ call center เนี่ย คุณเล็กไม่ต้องอะไร สมาชิกวุฒิสภานั่งนั่งกันอยู่โทรเข้ามาเดี๋ยวนี้เอง
ค่ะ
นะฮะ
<laughs>
ก็มีบางท่านก็ใช้วิธีนั่ง ต่อล้อต่อเถียงทะเลาะกับเขาไปเลย
อืม
แล้วก็ กลายเป็นว่าก็รู้เหมือนกันว่า ไม่ได้ผลนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราคุยกับใครใครคุยกับเรา
อืม
แล้วคุยแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรและเราจะได้ประโยชน์อะไรซึ่งตรงนี้คือประเด็นเสียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ อีกนิดละกันค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ
ประเด็นที่อยู่ในความสนใจในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอด้วยนะคะ ฝีดาษวานรค่ะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ พบในประเทศไทยที่ เอ่อ ชัดเจนแล้วคือสามรายนะคะ คราวนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มวิตกกังวลแล้ว
ครับ
อยากคุณหมอแนะนำที่ว่าในส่วนของ การติดเนี่ยมันติดยากติดง่ายแค่ไหน แต่ก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วว่าไม่ได้ติดง่าย แต่ว่ายังมีชาวบ้านเริ่มเริ่มกังวลกันนะคะ คุณหมอคะ
ก็กังวลก็ดีครับให้เป็นกังวลที่ระมัดระวังไม่ใช่กังวลที่จะมาทำให้กลายเป็นเกิดการอะไรนะฮะชะงักงันในเรื่องของการทำมาหากินในการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือระมัดระวัง ดี เอ็ม เอช ที ที เข้มงวดข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อยู่ในที่ที่แออัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องของการหายใจร่วมกันในอยู่ในที่ที่ แออัดอยู่ในที่ มีอากาศน้อย อยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นก็บอกแล้วว่าติดง่าย
ค่ะ
และเมื่อบอกแล้วว่าติดง่ายเนี่ยการที่จะทำให้เราไม่ติดง่ายก็คือเราก็ต้องลดสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปแล้วก็ล้างมือนะฮะ ในเรื่องของก็ก็คือพูดซ้ำนี่แหละคุณเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะรู้ไหมว่าเราจะพลาดเวลาไหน
อืม
เพราะถึงยังไง คนเราก็ยังต้องสื่อสารต้องอยู่ใกล้กันบ้างต้องโน่นต้องนี่กัน
อืม
แล้วมันก็ก่อให้เกิดปัญหาได้ ดังนั้น
ค่ะ
จะใช้คำว่าวิตกกังวลก็ก็ก็ถือว่าระมัดระวังก็แล้วกัน
อืม
อย่าเลยความระมัดระวังไปจนกลายเป็น
ค่ะ
ย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ไม่สามารถทำให้เกิดการทำงานที่สร้างสรรค์หรืออะไรต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะไงต้องต้องกราบขอบคุณคุณหมออย่างสูงเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ในกรุงเทพก็จะ
ค่ะ
สื่อสารลำบากนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณหมอคะ
ครับขอบพระคุณครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ